ต้นมะกรูดหน้าบ้านค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำสมุนไพรใบมะกรูดนะคะ ต้มยำมื้อเช้าก็มาเก็บเอาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสองใบสามใบใส่น้ำร้อนให้เพิ่น ทานหลังอาหารขับลมนะคะ เอาใบแก่ๆมันน่าค่อยหอมโอเคประมาณนี้นะคะ อุ้ยแดดดีพี่น้องเอ้ยอากาศดีแห้ง ใบมะกรูดที่เก็บมาจากหน้าบ้านยามเช้านะคะโอ้ย น้ำค้างยามเช้าเท่ากับเอามาใส่ อันนี้ด้วยค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ต้ม ให้เพิ่นกิน น้ำใบมะกรูดต้มนะคะ สมุนไพรกับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะกิน อ่า ต้มขิงแหน่ใบเตยแหน่ ผัดเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะสมุนไพรต้มนะคะบ่บ่ซ้ำซากนะแม่ มื้อนี้เฮารู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อเมื่อวานกินมันกินเป็นตาย้านเฮาก็ ล้างพิษมันด้วยสมุนไพรไทยเรานะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไม่ว่าจะเจอโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ขอให้ผ่านมันไปให้ได้โดยชิ้นเโดยชิ้น โดยสิ้นเชิงนะคะ น้ำใบมะกรูดเด้อมาดื่มน้ำกันจ้า ค่อยๆจิบอุ่นๆค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย อ่ามื้อนี้ป้าปูจะมาเสนอเมนูง่ายๆนะคะสำหรับอ่า ผู้สูงอายุนะคะ มาเบิ่งกันว่าจะทำยังไงนะ อ่าวันนี้ขอนำเสนอเมนูซุปเต้าหู้นะคะ ก็จะเป็นอาหารของต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยเด้อค่ะอ่าอุปกรณ์ทั้งหลายนี่ก็ถ้าจะมีในบ้านเราก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เป็นเต้าหู้ค่ะ เป็นเต้าหู้แล้วก็ วันนี้คุณป้าปูจะใส่หอมหัวใหญ่และก็ เต้าหู้นี้เป็นซุปสองอย่างนี้เลยนะคะ และสิ่งที่บ้านเราไม่มีก็คงจะเป็นอ่า เจ้าสิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่ามิโซะนะคะ อ่าก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ จะทำให้คุณย่าทานนะคะ น้ำก็ใส่ ประมาณ ครึ่งหม้อนะคะ ก็ตามอัธยาศัยนะคะพอมันเดือดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ต้นหอมลงไปก่อนใส่หัวหอมใหญ่ลงไปก่อนนะคะ ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปแล้วรอให้หัวหอมใหญ่เดือดนะคะ เดือดเสร็จแล้วเราก็สิใส่เต้าหู้เด้อพี่น้องใส่เต้าหู้ แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่นะคะ ต้องให้อ่า หัวหอมใหญ่เรานี่เดือดให้ได้ที่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยจะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ ใส่เต้าหู้ลงไปแล้วนะ รอให้มันเดือดนะคะ หอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมหลาย พอมันเดือดได้ที่แล้วเราก็ พอตอนตอนดับไฟเนี่ยนะคะ ดับไฟแล้วเราก็ใส่เอ่อ เครื่องปรุงของเขานะคะ คือมิโซะ นะคะ จริงๆแล้วเราจะต้องมีตะแกรงแบบ ป้าปูก็เอาตามที่บ้านเรามีนะคะ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไอ้นี่ใส่อย่างนี้นะคะ จุ่มลงไปแล้วก็ ละลายมันลงไปในนี้นะคะ ง่ายมากพี่น้องเอ้ย ง่ายมากเลยนะทำตามนะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอขอบคุณนะคะเฮากะนี่ละลายมิโซะใส่ตะแกรงอย่างนี้นะคะเพราะว่า อ่า มันจะไม่เป็นไปเป็นก้อนในหม้อนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปให้หมดเลยละลายมันแล้วก็ ใส่ลงไปให้หมดเลย จริงๆแล้ว จริงๆแล้วให้หัวหอมสุกดี เต้าหู้สุกดีเต้าหู้ก็สุกอยู่แล้วนะคะ อย่างนี้พอมันสลดนะคะแล้วเราก็ปิดไฟแล้วเราเราถึงใส่มิโซะนะคะตามหลักการแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าปูทำอย่างนี้ให้ดูมันจะ เพราะว่าคุณย่าจะตื่นแล้วเราจะไปอาบน้ำกันกันแล้วนะคะเห็นไหมคะพี่น้อง เราก็จะได้ซุปมิโซะ แต่ป้าปูจะชิมให้ดูนะคะ เราก็จะได้ซุปมิโซะนะ แล้วเราจะใส่ดาชิลงไปด้วยนะพี่น้องผงปลาอ่าเราน้ำซุปมันดูนะ ร้อนมากเลยพี่น้องโอ้ยหอมเลย โอ้ my god แซ่บแซ่บแซ่บ ว้า อ๋ออร่อยมาก อร่อยมาก เลยนะคะ เอออร่อยอร่อย หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หน้าเต้าเจี้ยวมิโซนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าแล้วเราก็ใส่ผักอะไรก็ได้นะคะพี่น้องที่พี่น้องมากนะซับผักยังกับเขาหมดพี่น้องแต่วันนี้ป้าปูจะนำเสนอเต้าหู้กับหอมหัวใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่าอ่า หอมหัวใหญ่นี่ อันนี้ก็ฟังเพิ่นว่ามาแล้วพี่น้องเนาะป้าก็บ่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาอิหยังดอกจ้าจากประสบการณ์ของการเป็นแม่บ้านแน่เฮ็ดอาหารการกิน ให้ผู้นั้นผู้นี้กินแน่เด้อปัตตานีหอมหัวใหญ่นี่อาจจะมีสรรพคุณทำให้เราไม่เป็นหวัดง่ายนะคะพี่น้อง หอมหัวใหญ่นี่สรรพคุณเยอะมากขอถ้าพี่น้อง อ่า ยังข้องใจอยู่ก็ search หาตาม Google เลยนะคะว่าหอมหัวใหญ่นี้มีสรรพคุณอะไรอาหารที่ป้าปูเฮ็ดนี่มีคุณสมบัติอีหยังทานไปแล้วเกิดประโยชน์อย่างไร เข้าไป search เบิ่งใน Google เด้อพี่น้องเด้อแล้วพี่น้องจะรู้ว่ามันเหมาะกับพี่น้องหรือเปล่านะ อันนี้ป้าปูก็เฮ็ดให้คุณย่าทานนะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็พาคุณย่าไปอาบน้ำแล้วก็มาทานซุปให้พี่น้องเบิ่งเด้อตอกไข่ใส่ก็ได้นะพี่น้อง พอเพิ่นสิกินนี่ตอกไข่ใส่ได้อพี่น้องเด้อ ตอกไข่ลงไปอย่าให้สุกมากนะคะพอมันเดือดอย่างนี้เราตอกไข่ลงไปใช่ไหมคะเอองั้นป้าปูทำให้ดูดีกว่า พอมันเดือดจั่งซี้เห็นบ่พี่น้อง ไข่นี่ตอกลงไปพี่น้องตอกลงไป เราปิดไฟแล้วนะ เราก็เอาเอาเดือดแค่พอประมาณมันก็จะกลายเป็นไข่อองเซ็งนะคะ พี่น้อง โอ้ยอยากให้หลานมากินนำเด้โกกีเอ้ย <laughs> ป้าทำซุปมิโซะอยากให้หนูมาทานจังเลย วันนี้ในซอยเราก็ติดตึ้มๆอีกแล้ว ข่าวด่วน ป้าก็ได้สูนศูนย์มื้อเช้านี่บ่บี้เอ้ย มามีคนอาฆาตมาไล่ไปอีกแล้วป้าละเบื่ออีเดียเพราะฉะนั้นเราก็ทำงานของเราดีกว่า พี่น้องเบิ้งเอาลงไปพอประมาณนะ พอประมาณเสร็จปุ๊บ ตักขึ้นมาดูว่า ไข่เราจะเป็นไข่อองเซ็งหรือเปล่านะ ก็จะได้ไข่โอ้ยป้าปูทำมันแตกแล้วก็จะได้ไข่ประมาณนี้นะอย่าให้มันสุกหลายพี่น้อง อย่าให้มันสุกมากนะ ให้มันแบบว่าเป็นอ่าเป็นแบบคล้ายๆไข่องเซ็งนะคะ แล้วมันจะอร่อยมาก อันนี้ป้าปูเฮ็ดให้เบิ่งนะเพราะว่าป้าปูสิซิม มันเป็นอาหารรสจืดแต่เป็นอาหารน่ะคล้ายๆอาหารสุขภาพนะคะคลีนมากมายเลยนะคะ ยิ่งผู้สูงอายุนี่จะทานง่ายมาก แล้วก็มีคุณประโยชน์เยอะแยะมากที่บรรยายยังไงก็ไม่หมดนะคะ อายุยืนแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปีท่านอยู่กันยั่งยืนมากนะคะ ก็เกี่ยวกับอาหารการกินด้วยนะคะคุณย่าทำไม่ได้เราก็จะต้องคิดพิจารณาทำอาหารให้คุณย่าทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วซุปเต้าหู้หอมหัวใหญ่ค่ะสำหรับคนที่เรารักนะคะ